โอเคครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เดินทางมาที่ตลาดต้นตาลนะครับของขอนแก่นนะครับ คือตลาดนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นย่าน การช้อปปิ้งของคนที่นี่เลยแล้วก็เป็นทั้ง สถานที่จำหน่ายพวกอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน นะ ยังอยู่กับ คุณวสันต์อยู่ นะครับไป ดูกันไปครับแต่ถ้ามีเสียงเพลงเสียงอะไรเนี่ยผมอาจ จะต้อง ตัดนะครับ <laughs> ตัดเสียงเพลงบางช่วงนะสำหรับ ใครที่ติดตามในคลิปนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันมีอะไรน่าดูน่าชมบ้าง นะมีเสียงเพลงมาบ้างแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวใช้เสียงเพลงของผมกลบนะครับ <laughs> อย่าพยายามหลีกเลี่ยงเห็นไหมคนเขามากินข้าวกินอะไรกันเยอะเลยตอนนี้มันเยอะมัน เริ่มเย็นแล้วนะก็ประมาณ ตอนนี้จะประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงเย็น ตลาดเริ่มจะเปิดแล้วเพราะว่าตรงนี้เนี่ยตลาดขอนแก่นไอ้ตลาดต้นตาลตรงนี้เนี่ยครับเขาเปิด กันในช่วงประมาณ5 โมงนะ ประมาณ5 โมงเย็นเนาะ เขาจะเริ่มเปิดกันนะครับปาดดูรถคันนี้ เห็นไหม สีสันสวยงามมาก <laughs> เป็นรถด้วยขายของด้วยนะ สุดยอดเลย คือ เขาจะปิดกันอีกทีก็ประมาณ6 ทุ่มตี 1ตี 2นะครับแล้ว เพราะว่าแล้วแต่ จำนวนลูกค้า <laughs> จะเพิ่มขึ้นลดลงอันนั้น ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนในขอนแก่นเนี่ย เขาจะมาทานข้าวกันที่นี่นะฮะตอนเย็น คือจะมี หลากหลายเมนูเลยเห็นไหม ด้านนั้นก็จะเป็นร้านขายทั้งหมูสะเต๊ะทั้งอาหารพื้นบ้านทั้ง โอ้ตู้ ATM เรียงกันเลย ใครจะมากดก็มาเด้อ <laughs> เนี่ยครับ
ดูบรรยากาศรอบข้างรอบ
เดิน
ข้าง
ดูก่อน เดินดูบรรยากาศทำไมเขาเรียกว่าตลาดต้นตาล เพราะอะไร
ก็มีต้นตาลอยู่
ถูกต้องครับเพราะมีต้นตาลฮะ
ต้นตาลอยู่ตรงนี้ฮะเราจะมาดูตรงนี้เลย
ตรงไหน
ก็จะเป็นตลาดโดยรอบครับตลาดโดยรอบนะครับก็จะมีต้นตาล
เห็นไหมฮะ
ต้นตาลนะครับ
มีต้นตาลด้วยเห็นไหม
มีทั้งหมด6ต้น มีทั้งหมด6ต้น
6 ต้น เอาละนะฮะนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ของตลาดต้นตาล
ของตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาล
ก็ จะมีเวทีแสดงความสามารถของเด็กน้อย
อ๋อ
ของเยาวชนของกลุ่มคนหนุ่มสาวอะไร
ครับ
ที่เขาจะมาแบบ ทำกิจกรรม ให้ ข้างนอกได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง
ครับครับครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้คุณวสันต์เป็นพรีเซนเตอร์เลยนะฮะ
ใครจะมาทำบ้าง โอ้ยไม่ต้อง ขนาดนั้นหรอกครับ
นะเพราะว่าคุณวสันต์นี่มาบ่อย พื้นที่ตรงนี้
ก็ไม่ถึงกับบ่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณว่า ตรงเนี้ยก็จะเป็น ซุ้มมันจะมีที่ถ่ายรูปนะครับ
เออ
สำหรับ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อัปเดต เป็นซุ้มครับเป็นซุ้มที่นั่งเล่นนะครับ
อ๋อ สวยมากเลย
ที่นั่งเล่น
นะเขา
มาอัปเดตการถ่ายรูปนะครับ
นี่นะ อันนี้ดอกไม้จริงนะส่วนข้างบนนี่เป็นดอกไม้เทียมใช่ไหม
ก็จะเป็น ครับ ใช่ครับ
นะข้างบนนี่เป็นดอกไม้เทียมนะครับ
โดยบรรยากาศโดยรอบก็จะเป็นที่แบบที่ผ่อนคลายนะครับสำหรับมันจะเป็นตลาดของคนในเมือง
ครับ
ที่ขอนแก่นเขาจะมา relax
อืม
คลายเครียดกับการออกกำลังกายกับการทำงานของเขานะครับ ก็จะประมาณเนี้ยครับ
ไปดูน้องหนู
ที่หลักก็คือเราจะมาดูว่า
อืม
นี่คือ ตลาดต้นตาลนะครับ
อ๋อตลาดต้นตาลนะ
ก็จะมีต้นตาลทั้งหมด 6ต้นนะครับ
นี่อันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 ต้นนะอันนี้คือต้นตาลนะครับเขาเลยให้ชื่อว่าเป็น ตลาดต้นตาลนะ อ๋อตรงนี้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเวทีนะพี่ตรงนี้จะเป็นเว
เป็นเวที
ทีครับ เวทีก็
สำหรับการแสดงใช่ป่ะ
สำหรับการแสดง
ใช่
ครับผม
นะตรงนี้นะครับเป็นเวทีการแสดงนะ
ครับผม ครับผม
ถ้าใครมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเวทีเยาวชนด้วยไหม
ของเยาวชนครับแล้วคนที่อยากแสดงความสามารถ
เยาวชนด้วย อ๋อ
ครับผมโอเค
นะครับ ดูกันยาวไปครับตรงนี้เขาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันด้วยนะ ตรงนี้เป็นซุ้ม
อัปเดตการถ่ายรูป
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยว เราเดินดูก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง ครับ เห็นไหมมีร้านขายเสื้อผ้า มีร้านขายพวกเขาเรียกว่าอะไรอะอ c เซสซอรี่ของพวกโทรศัพท์มือถือนะ
ใช่ตรงนี้ก็บริการถ่ายรูปนะครับตรงนี้ก็ถ่ายรูป
นี่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาถ่ายกัน
เดี๋ยวเข้ามาถ่ายกันนะ
ครับ
อ๋อ
นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เขาจัด
คือ
รีแลกซ์ให้คนมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่
สุด ที่นี่มีหลากหลายนะหลากหลายทั้งเห็นไหมแม้กระทั่งความสวยความงามที่นี่เขายังมีนะ ที่ตลาดต้นตาลนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าราคามันแพงมันถูกอะไรยังไงนะแต่ก็คงจะ น่าจะย่อมเยากว่าที่เราไปตามร้านเสริมสวยอะเนาะเพราะว่า มันไม่เสียอะไรมากมาย นะเห็นไหม เขาเรียกว่าตลาดต้นตาลนะครับ สวยมาก อากาศตอนนี้ น่าจะมา 18 นาฬิกากว่าแล้วนะครับ เนี่ยเขาเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นนะก็คือจะมีเป็นรูปแคนนะครับ ลืมบอกไปคำขวัญของขอนแก่นเนี่ย เขามีคำขวัญของเขาอยู่เหมือนกันนะว่า อะไรนะพระธาตุขามแก่นนะเสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหมร่วมใจผูกเสี่ยวเที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ไดโนเสาร์สิรินธรเนตร สุดเท่เหรียญทองโอลิมปิกนะอันนี้คือคำขวัญของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นไหมนี่เขาจะมี ร้านขายเสื้อผ้าด้วยนะแล้วก็ มีโซนที่เป็นอาหารโซนที่แบบว่าเป็นการแสดงออกของ วัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะว่า ตรงไหนบ้างนะครับที่ เป็นที่น่าดูน่าชมของตลาดต้นตาลนะครับตลาดต้นตาล บรรยากาศยามเย็นและตลาดเพิ่งเปิดไปเราเดินไปดูกัน
ดูแล้วเนี่ยแล้วถ้ามารอบๆก็จะเป็นโซนอาหารจะอยู่ฝั่ง
อ๋ออาหารอยู่ฝั่งนู้นนะ
ที่นอน
เห็นไหม นี่เขาจะมีของขายเยอะเลยเนาะ นี่เห็นไหม สวย ใครมาที่นี่ต้องมาเดินแถวๆนี้นะ โอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงตรงนี้นะครับ โอเคแล้ว นะครับเขามาถ่ายรูปมาอะไรพักผ่อนหย่อนใจนะเป็นทั้งที่เที่ยวที่กินแล้วก็ เป็นอะไรอ่ะรีแลกซ์ด้วย อ๋อดูนี่ พอดีเลยเราเดินออกมาเมื่อกี้ไม่มีเสียงเพลงแล้วนะ <laughs> ไม่มีเสียงเพลงแล้ว อ๋อ ตอนกลางวันนี่เขามีอะไรขายไหม
ตอนวันไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีเนาะ
เพราะว่าตอนนี้เป็นตลาดเปิดตอนหัวค่ำ
อ๋อ อ๋อครับ
หัวค่ำจะมี
ว่าตอนกลางวันเข้ามานี่แสดงว่าเหมือนป่าช้าเลยใช่ไหม
ก็เงียบ ไม่เหมือนไปใช้แต่ว่าก็จะเงียบกว่าปกติ
เออเหรอ อ๋อจะเงียบกว่าปกตินะครับนี่เห็นไหมน้องๆเขามาเล่น อะไร ไป ดูเป็นสีสันนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นร้านที่นั่งกินข้าวนะครับ
อันนี้นะ
ใช่ครับเป็นร้าน
อ๋อเขาให้เรานั่งได้เลยใช่ไหม
นั่งได้ครับ
อ๋อนั่งได้เลยนะ
เราจะสั่งอะไรมาก็มานั่งกินตรงนี้ครับ ก็นั่งได้หลายที่บางทีมันก็เป็นจะเป็นโซนร้านสักหน่อย
อืม ครับ อ๋อ แต่คนเริ่มเยอะแล้วนะ เริ่มเยอะแล้ว
ยิ่งถ้าดึกมาก็อาจเยอะกว่านี้ครับ
อ๋อ
พี่มันตรงนี้ดีกว่า
อ๋อตรงนี้ เขามีที่นั่งด้วยนะแถวนี้ นี่ เห็นไหมครับเขามาถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน เดี๋ยวให้คุณวสันต์ถ่ายรูปไว้ให้นะถ่ายเป็นภาพนี้ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องมีคนนะ ไม่ต้องมีคนก็ได้ถ่ายแค่รูปเก็บไว้เฉย ถ่ายรูปเก็บไว้เฉยนะเป็นตลาดต้นตาลนะครับ อ๋อ เห็นไหม เป็นไม้นะเป็นไม้จริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นไม้จริงไหม มันเป็นไม้จริงนะเป็นไม้จริงนะ ของตลาดต้นตาลนะครับ โอ้ นี่
เราเข้าไปดูในร้านค้าไหมครับ
โซ ได้ไป
โซนร้านค้านะครับ
เราเข้าไปเดินดูกัน
จะขายอะไรบ้าง
ยาวไปครับคลิปนี้ <laughs> ใครที่ชอบอยู่กับเรื่องกินนะเรื่องกินเรื่องช็อป
เยอะมากเยอะมาก
ต้องมาที่นี่เลยนะเพราะว่า มีกับข้าวเยอะมากแล้วก็มีหลากหลายอย่างเลย เมนูเยอะนะรวมไปถึงพวก gift shop นะเสื้อผ้าของเล็กๆน้อยๆที่สุภาพสตรีเขาชอบอะนะมีเยอะที่นี่นะครับมีเยอะเห็นไหม
ร้านกับข้าวเยอะครับ
ร้านกับข้าวเยอะข้าวเยอะ แต่ว่ายิ่งดึกนี่คนจะมาเยอะกันไหม
ใช่ครับ
นะ เพราะว่า
ยิ่งเวลาเลิกงานนะคนจะเยอะ
ใช่ ตอนนี้มันเลิกงานแล้วคนเริ่มมากันแล้วนะตลาดเขาก็เริ่มเปิดกันแล้วล่ะ เริ่มเปิดแล้วเกือบจะ 100% แล้วแต่ว่าก็ยังมีบางที่ยังไม่มานะ ยังมีบางที่ยังไม่มา
แต่เราจะเดินดูรอบๆโดยรอบก็จะเป็นลานที่คนนั่ง
เดินดูกัน อ๋อเหรอ เนี่ยเห็นไหมเขามาเที่ยวมาทานข้าวกันเนาะ เอาละเริ่มมีความหิวมาเยือนบ้างแล้ว <laughs> เดี๋ยวได้กินข้าวด้วยนะที่ตลาดต้นตาลนะครับวันนี้ แมงเม่า แมงเม่าเยอะ <laughs> เห็นไหมครับ ไฟดับหรือเปล่าเนี่ย นี่ไฟดับนะเมื่อกี้ยังไม่มีไฟอยู่เลย อ๋อเขาปิดไฟเพราะว่ามีแมงเม่า นะ นะฮะเขาเลยปิดไฟไว้ โอ้ แมงเม่าเยอะมากเลยนะ เขาเลยปิดไฟไว้นะเขาเลยปิดไฟไว้เพราะว่า แมงเม่ามันเยอะนี่เอง อ๋อมีด้านในก็มีด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างในกัน
เดินไปดูข้างใน
เดินดูข้างในกันโอ้แมงเม่าเยอะจริงๆ แมงเม่าเยอะมาก เห็นไหมฮะ <laughs> เดินมาผิดโซนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็กลับมาที่เดิมอีกแล้ว
<laughs> ไม่ที่จริงด้านนี้มีนะกับข้าวมีอะไรด้วย อ๋อ
เดินดูนี่มีโซนขายของเล่นนะครับแล้วก็ตรงนู้น
ของเล่นของเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโซนนี้นะ
เดินเข้ามาตรงนี้ได้ครับ
เห็นไหมครับ ใครที่มีบุตรหลานนะถ้าพามาโซนนี้อันตรายหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวกระเป๋าตังค์ของท่านจะ ตังหายในพริบตา <laughs> นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น รองเท้าของ วัยรุ่นนะเขา มาซื้อรองเท้ากัน แต่ที่ขายไม่ไปทุกที่เห็นนะพวกน้ำหอมเนี่ยมีเยอะ
โดยรอบนะครับอันนี้โดยรอบเวทีเขากำลังเริ่ม
ครับเวทีกำลังเริ่มนะเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะ
ตรงนี้มีเสียงเพลงนี่ผมจะขออนุญาตเดินผ่านไปแป๊บหนึ่ง <laughs> ขอเดินผ่านไปเร็วๆแป๊บหนึ่งนะครับมีเสียงเพลงด้วยนะ เห็นไหมครับ มีทั้งเสื้อผ้าสตรีนะสวยๆเลย ราคาก็ไม่แพงนะที่นี่ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับราคาแล้วก็เสื้อผ้า ที่ทันสมัยนะครับ แต่ที่
มะพร้าวอะไร
ใครมาที่นี่ที่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่ากับข้าวนี่มีหลายอย่างเลยให้เลือกชมเลือกชิมกันเห็นไหม นั่นคือป้ายของตลาดนะ เป็นตลาดต้นตาลนะครับ ภาษาอังกฤษนะแต่ว่าอ่านให้เป็นภาษาอีสานบ้านเราแล้วกัน <laughs> อ่านภาษาไทยนะครับเป็นต้นตาลนะครับ โอ้ เยอะเยอะเยอะ
เดินดูเลยรอบนะ
เดี๋ยวเดินดูก่อนแล้วค่อยไปนั่ง
กินข้าว
พักผ่อนกินข้าวกัน อาจจะมีเสียงเพลงเข้ามานะเดี๋ยวผมจะใช้เพลง YouTube กลบเอานะครับ น่าจะมีประมาณนี้เนาะ
ครับ
เพราะโซนนี้เป็นเสื้อผ้าละเป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้ากระเป๋า
เราเดินไปสู่ข้างหน้าแล้ว อันนี้คือเดินมาถึงถนนหลัก
ถนนสายหลักใช่ไหมตรงนี้โอเค
ใช่
เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในนะเราก็ไปเข้าไปข้างในไปกินข้าวกินอะไรกัน โอ้เสื้อผ้าเยอะนะ ดูเป็นบรรยากาศของการมาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เห็นไหมยัง มีเกี่ยวกับเรื่องของท่านสุภาพสตรีนะใช้บริการ
นี่ก็เป็นป้ายตลาดต้นตาล
นะ ป้ายบอกจุดบอกเกือบทุกจุดเลยอะตลาดต้นตาลอันนี้ก็ต้นตาลนะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามีต้นอื่นเนี่ยเขาจะตั้งชื่อตามต้นไม้ไหม <laughs> ต้นจามจุลีอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวน่าจะเดินดูพอประมาณแล้วเนาะ นะเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนไปดูที่เขาแสดงเสร็จปุ๊บแล้วค่อยพักใจพักคลิปนี้ก่อน
ขออนุญาต ตรงไหนเอ่ย อ่ะโอเค โอเคโอเคได้ แต่ว่าตรงที่เขาแสดงเนี่ยอาจจะให้ดูเป็น ไตเติ้ลนิดนึงแค่นั้นนะเพราะว่ามันมีเพลงซึ่งก็ไม่อยากจะไป นะไม่อยากไปรบกวนเขาด้วยนะ <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปข้างหน้านะ เห็นไหมครับดนตรี โฟล์กซองเขาเริ่มมาบรรเลงให้ฟังบ้างแล้วนะครับเป็น แนว ออกอะคูสติกสักนิดนึงนะ ก็ อาจจะ <laughs> ตัดเสียงนี้ไปให้หน่อย ลูกชิ้นนะหิวข้าวแล้ว <laughs> อีกเมนูหนึ่งของต้นตาลครับอดบ่ได้ อยากแห้งอันนี้ราดเลยราดเลย อันนี้ ถ้วยละ30นะครับ ผมแซวแม่ค้าเมื่อกี้แม่ <laughs> ค้าหัวเราะเลยเฉพาะถ้วยเอาอย่างงี้
เฉพาะถ้วยลูกชิ้นต่างหาก
<laughs> ลูกชิ้นต้องนับเพิ่มเนี่ยไม่ผู้เล่นครับ <laughs> นี่เดี๋ยวขออนุญาตจ่ายค่าเสียหายก่อน โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเรามานั่งกินลูกชิ้นกัน หาที่นั่งกินลูกชิ้นเล่นกันป่ะ แล้วก็มาคิดเมนูกันว่าเราจะกินอะไรดี
เออตอนแรกเราก็หาที่นั่งกันก่อน
<laughs> หาที่นั่งกันก่อนนะหาที่นั่งกันก่อนไป
ตรงนี้
อันนึงก็ได้ เมื่อกี้เดินมาแมงเม่าเยอะๆมุมนี้
คนไม่มีมาเยอะๆเหมือนแมลงเม่าเนี่ย
โอ้โห เนี่ยมุมนี้ดีกว่า
ตรงไหนครับคนน้อยๆเลยนะ
มันไม่มีแมลงเม่า อ่ะเดินไปครับ แต่ว่าหาอะไรกินแล้วเล่นไหม นั่งได้ทุกที่ไหมเนี่ย
มันน่าจะเป็นร้านเขานะ
เป็นร้านเขาเนาะเอาโอเคนะทางนู้นไป ทางนู้นก็ได้ไป ตรงนี้เป็นร้านเขาแล้วนะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อนนะตรงนี้เลย เห็นละเห็นละ นี่นะ
ตรงนี้ได้พี่
อยู่ใกล้ยังเลยเห็นไหมแมงเม่าเยอะมาก อ่ะ นั่งไกลๆก่อน โอเค มากิน ลูกชิ้นกันก่อนนะ <laughs> อ่ะลุยลุยลุย นะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะชิมสักคำสองคำพอเป็นพิธีเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปิด
กินเรียบ
กล้องนะทานข้าวแล้วนะ <laughs> โอเคใช้ได้เลย
ครับผม อร่อยมากครับอร่อยมาก
มา อันนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองชิ้นสองชิ้นครับสองชิ้น หมดแล้วสองชิ้น
<laughs> ด้วยความหิวข้าวครับด้วยความหิวข้าววันนี้ <laughs> เอาโอเค เดี๋ยวเมื่อกี้หมดแล้วจานหนึ่ง <laughs> อันนี้คือตำข้าวโพดนะอร่อยมาก แล้วก็ นี่คือเมนูใหม่
แนะนำมาบอกว่าแนะนำมา
อันนี้ หมอ วสันต์แนะนำมานะกำลังส่งข้อความถึงเพื่อนเลยกำลังอวดเพื่อนอยู่ว่ามากิน <laughs> เป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเมนูอะไร
วันนี้ตำกุ้งครับตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนะนี่กุ้งสด
แต่ว่าเราลวกสักหน่อยนะ
แต่ว่าเราไม่กินสดเรากินลวกนะ
ครับลวก
เรากินลวกเอา เพราะว่าเราไม่ชอบอาหารสด <laughs> ไม่ใช่เราไม่ชอบอาหารดิบๆนะ ก็เอาเป็นว่ากินแบบสุกๆนะเดี๋ยว ขออนุญาตชิมก่อนนะ เห็นน้ำลายไหล รสชาติเป็นไงต้องดูก่อนนะรสชาติเป็นไง
ต้องลองต้องลอง
ต้องลอง กินยากนิดนึง คือ น่าจะอร่อยอ่ะ <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้นี่คืออร่อยมากเลยแต่ว่า เมนูนี้ยังไม่เคยนะ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนิดนึงนะครับ รสชาติคล้ายกันเลย นะโอเคอร่อย
ผ่านไหมครับ
ผ่าน <laughs> หมออ้วนการันตีผ่าน <laughs> อ่ะ
ขอชิมก่อนนะครับ
เอาเลยเอาเลยลุยเลย
ชิมก่อน
ให้ลุยเลยให้ลุยเลย
เห็นมันน่ากินนะครับก็เลยสั่งมาลองดู เผื่อมีคนที่จะกินบ้างครับแนะนำนะครับตลาดต้นตาล
หมออ้วนชวนชิมคลิปนี้ <laughs> อร่อยนะอร่อยอร่อยใช้ได้ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปการมาที่ตลาดต้นตาลคงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับโอเคครับสวัสดีครับ